อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม พศ 2565 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง ฝนตก อันนี้ฝนตก ฝนกำลังลงเม็ดนะครับ ฝนกำลังลงเม็ดก็น้องชายเพิ่งกลับไปตะกี้นะครับ เอาต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้ว เร่งถอน ยังไม่ได้กวาดอะไรเรียบร้อย เร่งถอนให้มัน กลัวไม่ทันฝนก็เลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรเลย ก็ให้เขาเอาขึ้นแล้วเขาก็กลับบ้านเลย เพราะว่าฝนมันตกก็ปิดหน้าร้านเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยก็กลับเลย นะครับ เพราะว่าฝนตกเนี่ยคืนนี้ท่าทางฝนจะตกอีก นะครับ ก็ เป็นอย่างนี้ครับเขาเรียกอะไรมรสุมเข้าใช่ไหม ครับ ก็ ท่านใดจะสั่งไม้ไซส์กระถาง6นิ้วสวยๆอ้วนๆเนี่ยสวยๆเลย นะครับ ดอกก็ไม่พราวเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันหน้าฝนมันก็จะมีดอกใบๆอย่างนี้แหละ แต่รับประกันไม้สีบางโตนี่ ขอให้ได้แดดดีๆเหอะออกดีนะครับ เพราะว่า ไม้มันพร้อมเราให้ฮอร์โมนเร่งรากบ่อย แล้วก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่เต็มที่นะครับ ก็คือไม้ปลายนี่สมบูรณ์เลยใครได้รับไม้มันจะอ้วนๆเนี่ย แบบเป่งๆเขียวๆเลยมันกินน้ำฝนดีสมบูรณ์นี่ไม้เป่งเขียวทุกต้นเห็นไหม ก็10ต้น600นะครับ10ต้น600ขอค่าส่ง EMS นะครับค่าส่งเป็นร้อยอ่ะบางโตเก็บแค่60บาท นะครับค่าส่งเป็นร้อยเลยเนี่ยใครที่ให้ส่งต้นไม้ก็รู้นะครับบางโตเก็บแค่60บาท20ต้นก็ ขอเก็บแค่เท่าไหร่20ต้นขอเก็บ100เดียวนะครับค่าส่งอ่ะ195บาท200แหละนะครับบางโตขอแค่นั้นเองขอแค่แบบให้พอมีเงินมาหมุนอยู่ได้พอแล้วนะครับก็เนี่ย นะครับก็10ต้น600ขอค่าส่ง60นะครับ20ต้นก็ 1,200 เนาะขอค่าส่ง100นะครับเนี่ยดอกสวยๆดอกสวยๆเลยนะครับนี่ม่วงดำนะครับนี่มีโอ้มีเยอะมีเยอะแต่ขาวอ่ะน้อยขาวไม่ค่อยมีนะครับก็อ้อเดี๋ยวคุณพี่บุญประธานก็สั่งไม้มาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องคัดขาวนะขาวจะอยู่ข้างหลังดอกไม่ติดนั่นน่ะนะครับขาวยังไม่ค่อยติดดอกเลยอยู่ด้านหลังทั้งหมดอ่ะคือขาวซะส่วนใหญ่นะครับแต่ดอกไม่ค่อยติดเดี๋ยวจะคัดให้คุณพี่บุญประธานนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยสนับสนุนต้นไม้ของบางโตนะครับ แล้วก็มาไซส์11นิ้วมั่งวันนี้ตอนเย็นลูกค้าบอกลงไซส์11นิ้วให้ดูหน่อยบางโตก็บอกไม่ค่อยได้ลงเลยเพราะว่าไม้มันติดดอกน้อยนี่ครับแล้วก็ฝนเนี่ยเห็นป่ะฝนตกอีกแล้ว นะครับนี่อ้าวก็ลงอย่างนี้แล้วกันนะครับเป็นไม้เหมาแล้วกัน3ต้น900นะ3ต้น900ขอค่าส่ง100ก็มีชุดที่1มีแดงตัวนี้ แล้วก็มีนี่ Star Pink อันนี้มีม่วงดำด้วยนะ ม่วงดำด้วยนะแล้วก็นี่อันนี้เป็นตัวนี้นะครับนี่สวยไหมนี่แล้วก็มีตัวนี้เป็นไม้แฟนซีแหละครับเป็นไม้แฟนซีแต่ดอกมันยังมาไม่ทุกกิ่งเพราะว่าไม้มันหน้าฝนเนี่ยมันก็จะแทงดอกอย่างนี้บ้างเนี่ยนี่แดงดำแดงดำสวยไหมนี่ มันก็จะแทงดอกอย่างนี้แหละนะครับดอกไม่ค่อยพราวแต่ต้นอ่ะอ้วนสวยใหญ่แล้วก็กิ่งก้านใบอ่ะเยอะเพราะว่าไม้มันหน้าฝนนะครับไม้มันก็จะแทงใบซะเยอะ อันนี้คือที่มันมีดอกเพราะว่าเราให้ปุ๋ยเร่งดอกช่องามกำกับไว้ไงเพราะว่าบางโตขายไม้ดอกเนอะยังไงก็ต้องมีดอกมาปนบ้างถ้าหากไม่มีดอกเลยลูกค้าก็จะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนแล้วก็ มันจะกลายเป็นอ้าวขายไม้ดอกไม่มีดอกแล้วจะขายยังไงใช่ไหมก็เนี่ยก็ต้องมีดอกมาแพรมๆไม่เห็นเนี่ยต้นหนึ่ง 2-3 ดอกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับใครจะรับก็เนี่ยชุดที่1นะครับก็เนี่ย3ต้น900นะขอค่าส่ง EMS 100 บาทค่าส่งก็100กว่าบาทแหละ นะครับเนี่ยนะครับก็สวยๆเลยชุดที่2ก็อันนี้ นี่แดงดำตัวนี้แดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับนี่ นะครับต้นนี้เป็นสีเดียวนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีเดียวเหมือนกันนี่ชมพูทรัพย์เจริญ สวยมากนะครับนี่ชมพูทรัพย์เจริญอันนี้ก็ชมพูผีเสื้อนะอันนี้ชุดนี้เป็นสีเดียว ก็โขดสวยใหญ่เต็มกระถางแหละครับนี่นะครับก็ชุดที่2นะ3ต้น900 3ต้น900ก็ขอค่าส่ง EMS ก็แค่100นะครับขอแค่นั้นพอนะครับที่เหลือบางโตออกให้นะครับใครที่จะส่งทั้งกระถางนะ3กระถางนี่บางโตขอค่าส่งแค่200นะครับ มันปกติมันกระถางละ100แหละแต่3กระถางบางโตขอค่าส่งแค่200ในใครรับแบบเนี้ยให้ส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งทั้งกระถางก็200พอนะครับนี่ชุด3นี่อลังการดีนี่มีตัวนี้ด้วยชุด3ชุด3สวยไหม นะครับแล้วก็มีตัวนี้ตัวสตาร์พิงตัวนี้นะครับแล้วก็มีม่วงดำนะครับนี่ชุด3นะครับนี่ชุด3สวย นี่ชุด3ก็ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับแต่ละชุดก็จะ มีเสน่ห์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับไม้แต่ละชุดจะไม่เหมือนกันนะครับและไม้แต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกัน100ชุด ก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าชวนชม มันจะมีไม้ที่มีเสน่ห์ตรงที่ว่าแต่ละต้นจะไม่มีความเหมือนกันมันจะมีความหลากหลายมากนะครับนี่ชุดที่3นะครับก็3ต้น900ขอค่าส่ง60ใครจะสั่ง12ต้นบางโตให้13ต้นเลยด้วย13ต้น 3,000 ขอค่าส่ง200หรือใครสั่ง6ต้น นะครับ6ต้นก็ขอ 1,500 ขอค่าส่งก็100นะครับเนี่ยแค่นี้แหละนะครับแค่นี้ขอนิดหน่อยขอเป็นแค่กำไรนิดหน่อยให้บางโตอยู่ได้พอแล้ว นะครับนี่ชุดที่4ก็มีอันนี้นี่ มีตัวนี้สีสวยมาก สีสวยมากนะครับ แล้วก็มีแดงตัวนี้นะครับแดงตัวนี้แล้วก็มีนี่ชมพูตัวใหม่นี่ ชมพูตัวใหม่สวยนะครับนี่ชุดที่4นะครับชุดนี้ก็แคปหน้าจอมาแล้วกันก็ชุดที่4แหละนี่ นะครับ ก็ขอ3ต้น900เนาะขอค่าส่งก็100บาทนะครับ EMS 100บาทนะครับก็ จะส่งให้ทันทีนะครับเอ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์ ไม่รู้จะส่งทันป่ะนะเพราะฝนตกคืนนี้พรุ่งนี้ก็ส่งไม่ได้น่าส่งวันจันทร์อะไรพวกนี้ นะครับแล้วก็มีอันนี้ลูกค้าสั่งไว้แล้วนะครับโอนเงินเรียบร้อยนะครับให้ส่งต้นเดือนเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็มีไม้ตอญี่ปุ่นทรงสูงนี่ไซส์กระถาง8นะไปขึ้น10 11ได้แล้วเพราะมันใหญ่เต็มกระถางเลยเห็นไหม ใหญ่เต็มกระถางทุกต้นนะครับนี่เต็มนะครับเต็มนะครับเนี่ยก็มี2ชุดก็ชุด1กับชุด2แหละนะครับชุด1กับชุด2แหละเนี่ย นะครับก็2ต้น500เนาะขอค่าส่งก็ 60 บาทนะครับใครรับทั้ง2ชุดก็บางโตส่งให้ฟรีเลย ใครรับทั้ง2ชุดบางโตส่งให้ฟรีนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วกันนะครับมันก็มี2ชุดนี้ครับมี2ชุดใครรับทั้ง2ชุดบางโตส่งให้ฟรีด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวอะไรต่อล่ะนี่ ยักษ์ซาอุนี่ยังไม่ติดดอกเนี่ยกำลังแทงเลยแล้วต้นละพันเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ตัดเนี่ยอันนี้ก็ต้นละพันเนี่ยสวยๆใหญ่ๆ นี่ไม้กระถางครึ่งปีต้นใหญ่ไหม นี่ดอกตัวนี้น้ำหวานกับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับอันนี้ขอ500ขอ500กระถางครึ่งปี๊บนะขอ500ขอค่าส่ง60นู่น ต้นนี้ก็สวยนี่ ให้ดอกดีเลยต้นใหญ่ขอ500ขอค่าส่ง60เนาะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนี่ก็สวยนี่ใหญ่นี่ขอ500ขอค่าส่ง60อันไหนอีกต้นหนึ่งนู่นก็ใหญ่นี่ขอ500ขอค่าส่ง60 1 2 3 4 4ต้นนี้ขอ 1,500นะครับขอค่าส่ง100เดียวนะครับเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยใครจะรับแบบนี้ก็ได้นี่อันนี้ต้นนึง อันนี้ก็สวยนี่แดงตัวนี้สวยมาก เขาเรียกอะไรนะแดงสุขใจเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์อยู่อีกข้างหนึ่งนี่ต้นนี้ ต้นนี้ต้นหนึ่งนี่ก็สวยใหญ่ อันนี้ไหมใหญ่ๆเลยดอกยังไม่มาหรอกนี่อันนี้เป็นดอกที่มันเป็นแบบคล้ายๆดอกมะลิอ่ะนะครับนี่แล้วก็แดงตัวนี้ต้นที่3แล้วต้นนู้นอีกต้นไหมต้นใหญ่หน่อย ไหนเลือกใหญ่ๆหน่อยนี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ต้นนี้สวยนะครับนี่4ต้นนี้ก็ขอ 1,500ขอค่าส่ง100เหมือนกันนี่ก็สวยๆ เพชรหน้าวังก็ ยังมีอีกหลายต้นนะใครชอบก็ทักทายมาต้นใหญ่ๆ ขอต้นละ 1,500ขอค่าส่งก็ถอนส่งก็100ส่งทั้งกระถางก็150ใหญ่เบลิ่มบล่ำแหละนะครับเต็มกระถางจานแล้วนะครับทุกอย่างสวยเอาไปขึ้น60ได้เลยอย่างที่บางโตขึ้นนั่นแหละทำให้เป็นตัวอย่างเลย นะครับก็สวยจริงนะครับโป้ยเซียนก็มีเยอะ นะครับโป้ยเซียนเนี่ยน้องเพิ่งตัดใบตัดดอกออกนะครับก็บางทีก็เสียดายแต่ไม่ได้ถ้าเสียดายแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเน่า นะครับต้องตัดเนี่ยเห็นป่ะตัดทิ้งเพียบเลย นะครับเพราะว่าใบดอกมันเยอะเกินไปต้องตัดทิ้ง มีฝั่งนี้ยังตัดไม่เสร็จเลย นะครับเนี่ย ต้องตัดออกไม่ให้มันใบมันเยอะไปเพราะว่า ฝนตกบ่อยพอมันชื้นมากใบมันเยอะเดี๋ยวมันจะเน่านะครับมันเน่าไปเยอะแล้วแหละเน่าหลายต้นเลยแหละเพราะว่าใบมันเยอะ ใบมันเยอะดอกมันเยอะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย นี่ขนาดไม่ออกแดดจัดนะเนี่ยบางโตให้ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยช่องงามปุ๋ยที่บางโตผสมเองอ่ะเนี่ยมันเลยให้ดอกขนาดเนี้ยเนี่ย ปูดินไปเรียบร้อยเนี่ยมันให้ดอกเนี้ยเนี่ย นี่ขนาดเด็ดออกแล้วมั่งนะเนี่ยตัดออกแล้วบ้างนะเนี่ยตัดออกให้พื้นมันโล่งเนี่ยเห็นไหมจะเห็นนั่นน่ะโคนมันจะโล่งเลยนะตัดออกแล้วนะแล้วก็บางต้นนี่ส่วนใหญ่จะตัดดอกถ้ามันเยอะไปนี่บางต้นนี่ดูดิต้นนี้นี่ดอกเต็มคอเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นป่ะตัดข้างล่างออกแล้วเห็นไหม ไม่งั้นมันไม่ได้เลยนะไม่งั้นมัน มันอะไรอ่ะมันเน่าเน่าเลยเพราะว่ามันเยอะแล้วมันไม่ทันแห้งไงมันพอมันไม่ทันแห้งโดนชื้นโดนฝนอีกไม่ทันแห้งโดนฝนอีกซ้ำๆอย่างเงี้ยเน่า นะครับเพราะว่าไม่ได้เอาโรงเรือนออกนะครับถ้าเอาโรงเรือนออกเนี่ยเดี๋ยวพอตอนวันไหนแดดจัดโอ้โหคุมไม่ทันเดี๋ยวใบไหม้อีกดอกเสียอีก นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอย่างนี้แหละใช้วิธีตัดวิธีบ้านๆวิธีพื้นบ้านอ่ะวิธีคนเก่าแก่ดั้งเดิมอ่ะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ใช้สารเคมีมากำกับหรอกนะครับพอไม้มันชื้นเกินเราก็ต้องทำให้มันโล่ง นะครับก็ตัดออกใครสนใจเนี่ยสวยๆเลยนะครับให้ดอกทุกต้นดอกจัดทุกต้นนะครับไม้บางโตสมบูรณ์นะครับไม้บางโตสมบูรณ์เนี่ย5ต้น500ขอค่าส่งค่าส่ง EMS ไม่มีด้วยนะส่งฟรีด้วยนะ5ต้น500ส่ง EMS ฟรีเนี่ยดูสิเนี่ยดู สวยไหมอ่ะเนี่ย สวยมากเลย อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ นะครับเนี่ย ส่วนใหญ่นี่จะเป็นลูกไม้เนี่ยพวกนี้จะเป็นลูกไม้ใหม่ที่มันเพี้ยนๆหน่อยๆเนี่ย ตัวนี้ก็อะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เนี่ยนี่ ชมพูเศรษฐีอะไรเนี่ย นะครับเนี่ยแต่ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ที่ตัวเพี้ยนๆหน่อยๆครับเนี่ยใครจะเอาเนี่ยสั่งได้เลยเนี่ย มีชมพูอ่อนชมพูแก่แดง เหลืองน้อยขาวน้อยนะครับขาวมันก็ขาวอมเหลืองเนี่ยมันจะเป็นขาวแบบนี้นี่ มันจะเป็นอมๆอย่างนี้นี่ อะไรนะเนี่ยต้องดูชื่อ ไม่ได้เขียนไว้ด้วยมั้งเนี่ยจะมีแบบเนี้ยเนี่ยมีขาวๆอมๆอย่างเงี้ย เนี่ย พระรามหนึ่งพระรามหนึ่งเนี่ยจะมีพระรามหนึ่งเนี่ยเป็นขาวๆอมๆอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยแต่ชมพูอะเยอะชมพูเข้มชมพูอ่อนมีหมดแดงแดง แดงรวยทันใจแดงเศรษฐีใหม่นะครับแล้วก็แดงอะไรอีกอะ เนี่ยครับเยอะเยอะเยอะแยะเลยแหละ <laughs> ตัวพูดไม่ถูกหรอกมันเยอะมาก มันมีหลายชื่ออะบางทีเราก็ดูแค่ดอกก็ชื่นใจแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนี่ชื่ออะไร บางทีมันก็ไม่มีชื่อนะไม่ได้เขียนแล้ว นะครับเพราะว่าเขียนไปแล้วก็ เนี่ย หลักทรัพย์อันนี้หลักทรัพย์สวยไหมสวย ใช้ได้นะครับเนี่ยไม้ดอกดีๆเนี่ยต้นสวยๆแต่ว่าขลิบใบล่างออกนะขลิบใบล่างออกไม่ให้มันฉ่ำเกินนะครับใบบนแน่นก็ขลิบใบบนออกเหมือนกันนะครับไม่ให้มันฉ่ำเชิญเนี่ยดูถ้ามันสูงอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นไรไม่ค่อยเป็นปัญหาเห็นไหม มันสูงอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นปัญหา นะครับแต่พอมันเตี้ยปกต้นเมื่อไหร่เนี่ยความชื้นมันสะสม นะครับเนี่ย ใครสนใจก็5ต้น500ขอค่าส่งก็ไม่มีค่าส่งอ่ะพูดผิดอีกแล้วเนี่ย เพราะว่าจะค่าส่งตลอดเลยแต่ว่าโป้ยเซียนของบางโตนี่คือแบบไปเหอะนะครับส่งเหอะนะครับ ก็5ต้น500ไปทั้งกระถางนะกระถาง8นิ้วนะ5ต้น500ไม่มีค่าจัดส่งทาง EMS นะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับก็ส่งให้เลย นะครับแล้วก็20ต้น 1,600 ก็ไม่มีค่าจัดส่งทาง EMS เหมือนกันส่งให้ฟรีนะครับเดี๋ยวอีกสักพักนึงให้มันอยู่ตัวสักหน่อยอะไรสักหน่อยพอมันลงตัวแล้วบางโตก็ขอค่าส่งแล้วแหละนี่เพราะว่าบางโตอยากขายบางโตเปิดตัวใหม่ๆบางโตไม่เคยทำโป้ยเซียนเลยนะครับนี่สวยไหม สวยมากเนี่ยไม่กล้าปูดินเลยเดี๋ยวปูดินเพิ่มแล้วมันจะเสีย นะครับเนี่ยนะครับก็ต้องปล่อยมันโล่งๆอย่างนี้อยู่เนี่ย มันโตไม่เคยทำโป๊ยเซียนเลยนะครับเพิ่งมาทำ ก็ไม่ได้เพาะเองไม่ได้อะไรเลยเองหรอกก็คือไปซื้อกิ่งเข้ามาเล็กๆแล้วเอามาทำ นะครับเขาก็ขายกิ่งมานะครับขายกิ่งขายอะไรมานะครับแล้วก็พร้อมให้วิธีดูแลมานะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรบางโตก็มาใส่เอาเอง นะครับก็เนี่ยก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับก็ใช้ปุ๋ยเหมือนกับชวนชมทุกอย่างเครื่องปลูกก็ใช้เหมือนชวนชมทุกอย่าง นะครับก็หาอะไรปลูกไม่ได้ก็กาบมะพร้าวสับเล็กยัดเข้าไปนะครับเนี่ยนะครับมีอะไรนะใบไม้แห้งมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับมีอันไหนก็ใส่อันนั้นแหละไม่เอาดินใส่แค่นั้นเองแล้วครับแล้วก็กำกับด้วยปุ๋ยขี้ไก่ เพชรลดาแล้วก็ปุ๋ยช่องงามแล้วก็ปุ๋ยที่บางโตผสมเองเท่านี้เองนะครับไม้ก็ได้สวยงามขนาดนี้เหนืออื่นใดก็ อยากจะให้ออกกลางแจ้งอันนี้เดี๋ยวก็ออกกลางแจ้ง นะครับอันนี้เป็นสแลนแค่60นะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่สแลนกันเยอะกว่านี้เนี่ยจริงๆแล้วออกกลางแจ้งสวยกว่าเนี่ยไม้กลางแจ้งไม่มีปัญหาเรื่องเน่าเลย ไม่มีปัญหาเลยเรื่องเน่ามีแต่ใบไหม้เพราะร้อนนั่นเองนะครับเนี่ยไปอยู่ในสแลนเนี่ยก็บอกเลยบอกลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ โป๊ยเซียนแล้วก็ชวนชมของบางโตเนี่ยไม่ต้องทำโรงเรือนนะครับเลี้ยงแบบนี้ เลี้ยงกลางแจ้งอย่างนี้ครับให้มันลุยฝนลุยแดดเลยแล้วไม้จะสวยงามไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ยเห็นป่ะเอาขึ้นมากี่วันนึงเนี่ยเอาขึ้นมาตั้งแต่วันอะไรวันเสาร์วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เห็นไหม ตั้งลำสวยแล้วเนี่ยใครจะเอาไซส์กระถาง11นิ้วเนี่ย ที่มันยังไม่ค่อยติดดอกเนี่ยขายต้นละ200ค่าส่งกระถางละ60 5กระถางพันส่งฟรีด้วยเนี่ย สวยๆเลยนะครับก็เป็นไม้คะแหละคะสีคะลายคะแบบคะดอกไปนะครับบางโตไม่ค่อยจะอะไรมากหรอกก็คือแบบคะไปสวยๆสวยทุกต้นนะครับเดี๋ยวเห็นดอกก็จะบอกว่าสวยทุกต้นมันจะออกดอกแบบนี้ นะครับสีสันก็จะแตกต่างกันไปนี่มันจะออกดอกแบบนี้นี่เต็มหัวเลย นะครับนี่จะออกดอกแบบนี้เนี่ยที่เห็นกระล่องกระแล้งเนี่ยที่ลูกค้าเห็นเนี่ย นะครับเพราะว่าใส่ ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเพชรลดาปุ๋ยช่องงาม นะครับนี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเร่งดอกช่องงามแล้วก็ใส่ปุ๋ยผสมเองลงไป นะครับนี่พอสักเดือนกว่ามันจะเป็นอย่างนี้เดือน2เดือนมันจะเป็นอย่างนี้นี่ออกดอกอย่างนี้เลยนะครับออกลุยดอกกลางลุยแดดกลางแจ้งอย่างนี้เลยนะครับ มันจะออกดอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็วางใจได้ครับโป๊ยเซียนและชวนชมของบางโตนี่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะใช้ปุ๋ยแค่อย่างนี้แหละนะครับมันก็ให้ผลผลิตดี นะครับนี่เห็นเปล่าเอียงเลยนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวขอจัดอันนี้หน่อย บางทีมัน ต้นมันเอียงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โดนแดดก็ใบไหม้ดอกไหม้ก็ไม่เป็นไรครับนี่แทงมาใหม่แล้ว นะครับใบไหม้ดอกไหม้เนี่ยเพราะแดดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะเดี๋ยวมันแทงใหม่แล้วสวย แต่ไอพอโดนฝนแล้วมันเป็นราเน่าเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหมันเน่าทั้งต้นเลยบางโตเลือกที่จะให้โดนแดดแล้วไหม้ดีกว่านะครับนี่กระถาง11นิ้วนี่สวยมากขนาดนี้เห็นไหม เนี่ย300ค่าส่ง60นี่ก็เหมือนกัน300ค่าส่ง60อ่ะเอาอีกเนี่ยนี่โชคชัยนี่300ค่าส่ง60นี่ หลักทรัพย์นี่300ค่าส่ง60ใครสั่ง5กระถางบางโตส่งฟรี นะครับบางโตคัดให้สวยๆเลยมีไม้สวยๆเยอะเนี่ย มีไม้สวยๆเยอะเนี่ยดูดิ เนี่ยไม้เนี่ยลูกไม้แปลกไม่มีชื่อเนี่ยเขียนไว้เลยเนี่ย300ค่าส่ง60เนี่ย300ค่าส่ง60นะครับเนี่ย300ค่าส่ง60หนึ่งอันนี้รอเปลี่ยนเลยเนี่ย ปักธงชัยเนี่ยรอเปลี่ยนกระถางเลย นะครับนี่ต้องไปใส่กระถางจานแล้วเต็มมากเนี่ย300ค่าส่ง60เนี่ย นะครับนี่ก็ได้เนี่ย300ค่าส่ง60เนี่ยไปเลยนะครับ5ต้น 1,500ส่งฟรี EMS ไปทั้งกระถางด้วย ข้างล่างนี่ อันนี้5ต้นพันส่ง EMS ไปทั้งกระถางด้วยเพราะว่าบางโตที่ส่งทั้งกระถางคือหนึ่งบางโตเซ็ตเครื่องปลูกเซ็ตทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้มันจะสวยตามที่เราจัดไว้ไปเลี้ยงกลางแจ้งนะครับนี่โดนฝนโดนแดดไม่เป็นไรฝนตกลงเม็ดหนาละ นะครับนี่ นะครับก็สั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะครับนี่สวยๆสวยๆแหละนี่เป็นไงดูดิเนี่ยขึ้นมา2เดือน เนี่ยดอกเริ่มมาแล้วเนี่ยนี่ไล่อย่างนี้เลยก็ได้1 2 3 4 5เนี่ย5ต้น 1,500ส่งฟรีเนี่ยหรือลูกค้าจะบอกว่าเอาสีคละกันมาแบบมีแดงมั่งมีชมพูมั่งมีอมเหลืองมั่งมีอะไรมั่งบางตัวก็จะจัดให้นะ เอาตามนั้นเลยเอาตามนั้นเลยนะครับไม้พร้อมไม้พร้อมเนี่ย แต่อันนี้ขอขายตั้งหากนะนี่ นี่ ราชินีพันดอกนะครับ ชื่อโป้ยเซียนนะตอนแรกนึกว่าชื่อชวนชมไม่ใช่เขาตั้งชื่อราชินีพันดอกนี่สวยมาก พันดอกจริงๆนะ นี่กระถาง11นิ้วนะจะไปขึ้น14แล้วยังไม่มีกระถางเนี่ย ก็ขาย500ต้นนี้ขาย500เนี่ยมี3ต้น ใครเอาทั้ง3ต้นนี้ก็ส่งฟรี นะครับนี่ต้นละ500ค่าส่ง60นะนี่ต้นละ500ค่าส่ง60เป็นราชินีพันดอกให้ดอกดี ดอกเยอะดอกสวยเนี่ยเป็นชมพูหวาน นะครับนี่ต้นละ500ค่าส่ง60นะครับ3ต้น 1,500ส่งฟรีใครสนใจรับก็ทักทายมานะครับไม้ขึ้นกระถางจานก็เยอะนะครับนี่ อ่ะ มาชวนชมนี่ก็ชุดที่1นะครับ ก็ตะเกียลงไว้ละชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ก็มี4ชุดไซส์กระถาง11นิ้วนะใครจะให้สั่งไม้เหมาก็ได้เนี่ยให้13ต้น 3,000 ขอค่าส่ง200นะหรือใครจะเอา6ต้น 1,500 ก็ขอค่าส่ง100น่ะจัดให้เลย นะครับแล้วก็ไม้ใหญ่ไม้2ปี๊บอะไรเยอะ3ปี๊บ4ปี๊บ5ปี๊บมีหมด นะครับแล้วก็เนี่ย หน้าวังดูดิดูโขดใหญ่ๆสวยๆนี่เอาไปขึ้นกระถางใหญ่สวยๆเลยบางโตทำไว้ตรงนู้น นะครับฝนตกแล้วไม่เดินเข้าไปแล้วฝนตกนะครับ ไม้สวยๆเยอะแล้วก็ไม้กระถางจานก็มี นะครับไม้กระถางจานก็มีเยอะไซส์สวยๆนี่ต้นนี้ใครจะเอานี่ ซัดเศรษฐีนี่ตอลีลานะ ตอลีลาเนี่ยขอ400ขอค่าส่ง60ส่งทั้งกระถางก็100นะครับเนี่ยใครจะเอานี่ <laughs> เหลือแต่กิ่งอดน้ำไว้ว่าจะขึ้นเปลี่ยนกระถางเนี่ยดูดิ สวยไหม สวยมากสวยมาก นะครับนี่ก็เป็นไม้ที่นี่ไม้กระถางจานรอ ให้มันใหญ่ไปขึ้นกระถางปี๊บนะนี่ ใหญ่ๆเลยนะครับนี่ไม้กระถางจานที่ลงไว้นี่ เพียบเลยนะครับนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะเนี่ย นี่ต้นที่เท่าไหร่วะต้นใหญ่สวยนะครับเนี่ย นะครับบางทีเลขมันก็หายเนอะเพราะว่าโดนฝน เมื่อกี้ก็ยังมองอยู่อ๋อนี่ไงต้นที่จอ9นะครับ นะต้นนี้ครับผ่านมาทีไรก็ต้องมองทุกทีเลยมันใหญ่ จอ9 500ค่าส่ง60เนี่ยไซส์เนี้ยเนี่ย5ต้น 2,000 ค่าส่ง100ถูกๆเลย5ต้น 2,000 ค่าส่ง100เนี่ย ต้นเดียว500ค่าส่ง60 5ต้น 2,000 ค่าส่ง100ใครจะเอาไม้เหมาก็10ต้น 3,500 ค่าส่ง200เนี่ยถูกๆโตขายถูกๆเนี่ยรับไม้นี่รับประกันความใหญ่เนี่ยไม้ปี๊บนี่รับประกันความใหญ่เลยใหญ่มากด้วย ใหญ่จริงใหญ่มากแล้วก็ให้ดอกดีเพราะว่าให้ปุ๋ยสมบูรณ์ให้ฮอร์โมนสมบูรณ์ให้ทุกอย่างสมบูรณ์ไม้ออกแดด แดดจัดแดดดีแดดคือถ้า ลูกค้าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะถ้าอยากจะให้ไม้ดอกดีเนี่ยพยายามเลี้ยงที่โล่งแจ้งแดดจัดและไม้จะให้ดอกดีและรดน้ำก็วันละครั้งนะครับแล้วก็ให้ฮอร์โมนเร่งรากอย่างเงี้ย 3-4 วันครั้ง4 วันครั้งดีกว่าง่ายๆ4 วันครั้งหรือขี้เกียจก็อาทิตย์ละครั้ง นะครับให้ฮอร์โมนเร่งรากเข้าไว้ครับให้ฮอร์โมนเร่งรากเข้าไว้ ขี้เกียจเลยก็อาทิตย์ละครั้งไม้จะไม่โทรม ไม้จะไม่โทรมนะครับเนี่ยไม้มันจะแตกกิ่งก้านใบสวยแบบเนี้ยเนี่ย ต่อให้มันจะเคยเจอยังไงเนี่ยอันเนี้ยเคยแบบโดนทิ้งๆขว้างๆเนี่ย ให้ฮอร์โมนเร่งรากเดี๋ยวมันก็แตกเดี๋ยวมันก็มานะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นะครับไม้ไม่ต่อให้ไม่มีปุ๋ยให้นะคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะลูกค้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยบอกไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ให้ฮอร์โมนเร่งรากทุกสัปดาห์นะมันก็เป็นอย่างนี้มันก็เป็นแบบนี้คืออาจจะให้ดอกน้อย กิ่งก้านใบน้อยแต่ว่าต้นไม่โทรม นะครับยังไงก็ไม่โทรมแล้วก็ทนแดดบางทีมันทนแดดมากเลยนะบางทีแบบไม่ได้รดน้ำ 2-3 วันเนี่ยใบร่วงหมดแต่ต้นไม่ฟีบไม่เหี่ยวไม่เซียวเพราะว่ารากมันเยอะมันหาอาหารขึ้นมาเก็บไว้ได้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้เล็กก็โตเร็วเนี่ยให้ฮอร์โมนเร่งรากเนี่ยพวกเพชรหน้าวังเนี่ยมันไม้เล็กๆที่บางโตเพาะเมล็ดไว้ นะครับนี่เพชรหน้าวังเต็มเลยนะครับก็เนี่ยค่อยๆไล่เห็นไหมเนี่ยไม้เล็กให้ฮอร์โมนเร่งรากทุก 3-4 วันของบางโตให้ทุก3 วันไม้ก็จะมาดีเนี่ยพวกเพชรบ้านนาเนี่ยมาดีเห็นไหม โอ้โหกิ่งก้านใบสวยนี่ก็ไม้ที่ใช้กระถางจานทำไว้เนี่ย กิ่งก้านใบสวยหมดอะนะครับเนี่ย ต้นสวยกิ่งก้านใบสวยใบตั้งดอกตั้งกิ่งก้านตั้งต้นสวย เนี่ยไม้ที่ให้ฮอร์โมนนะครับถ้าหากเราไม่ให้ฮอร์โมนเนี่ยไม้มันจะเซียวๆโทรมๆ โดนแดดก็ไม่ทนแดดโดนฝนก็ไม่ทนฝนนะครับเพราะว่ามัน เหมือนมันไม่ได้กินวิตามินอะไรเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับก็ฝากกดถูกใจกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตทีนะบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นก็จะสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับนี่ใต้นี้ ใต้นี้ Little Garden นะครับใต้นี้สั่งได้เลย Little Garden นะครับนี่ Little Garden สั่งได้เลยนะครับสั่งต้นไม้สั่งได้เลยไซส์6นิ้วมี10ต้น600ค่าส่ง60นะครับ20ต้น 1,200 ค่าส่ง100เดียว นะครับแล้วก็ไซส์11นิ้วมีนะครับต้นเดียวก็400 3ต้น900ค่าส่ง100นะครับ6ต้น 1,500 ค่าส่ง100นะครับแล้วก็12ต้น 3,000 บางโตให้เลยนะ บางโตให้เลย12ต้น 3,000 ค่าส่ง200แถมอีกต้นด้วย นะครับแถม1ต้นด้วยนะครับแล้วก็ไม้อะไรนะ ไม้ที่ลงเป็นชุดไว้นะก็มีอยู่4ชุด3ต้น900ค่าส่ง100นะครับแล้วก็ต่อญี่ปุ่นทรงสูงก็มีชุด1กับชุด2นะครับรับทั้ง2ชุดก็ส่งฟรี นะครับแล้วก็มีหน้าวังที่กระถางจานก็มีหลายต้นก็มาดูใน list ได้เลยว่ามีต้นไหนยังอยู่แล้วก็เนี่ยไม้ไซส์กระถางจานนี่ก็มาดูใน list ได้เลยนะครับว่าต้นไหนยังอยู่หรือใครจะสั่งไม้เหมาก็ได้เลยมี นะครับมีทุกอย่างนะครับไม้ ก็ดูในรูปแล้วกันดูในคลิปแล้วกันนะครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปหรอกเพราะว่าในคลิปเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนกว่าในคลิปเนี่ยมันจะเห็นของจริงมากกว่าบางโต ไม่ได้ไปนั่งตกแต่ง รูปตกแต่งภาพอะไรนะครับก็บางโตค้าขายจริงใจแหละนะครับแล้วก็ซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูเข้ากันไว้ครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับ คนที่หลงลืมบุญคุณคนไม่เจริญนะครับคนที่พอลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ หมางเมินกับคนที่คอยช่วยเหลือคนที่พอลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ เขี่ยคนที่คอยดูแลเราคอยช่วยเหลือเราออกนั่นทำยังไงก็ไม่เจริญนะครับชีวิตมีแต่อับเฉานะครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ